โอเคครับกับสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Free Fire กันอีกแล้วนะครับผม ก็ในวันนี้เราก็จะมาเล่นปืน กระสุน SMG ครับผมนะ ก็เล่นบรรดา SMG ทั้งหมดเลยนะครับผมปืนไหนเป็น SMG เราก็จะเล่นนะใน rank นะครับผม rank เราก็ Heroic 2ครับผม2ดาวนะ ก็ จะโดนเพื่อนด่าจะว่าอะไรก็ไม่รู้ครับผมก็ไปเจอกันในเกมเลยไป แล้วก็กดสุ่มไปเลยครับผมไม่กลัว อะไรอยู่แล้วครับผมนะ ก็ไปดูกันแล้วว่าจะเป็นยังไงครับผมไป รอนานจังเอ่ย ห่วย ไม่เข้าเลยเหรอ โอเคครับผม ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเรียบร้อยเรียบร้อยรอโดดร่มกันเลย นะครับผม เป็นแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลย เราไม่ชอบของแจกนะใส่นี่ดีกว่าไม่ชอบของแจกเท่าไหร่ อุ้ยเชี่ยหมอเอฟด้วย เดี๋ยวเจอกันนะหมอเอฟเดี๋ยวเจอกันไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะ เราเนี่ยไม่อยากเจอมันเลย <laughs> เดี๋ยวตุยฮะเดี๋ยวตุย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
แบบนี้ด้วยโอ้โหเล่นยากนิดหนึ่งนะ ไม่ยากมากก็ยากอยู่
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
โดดเลยเพื่อน อะไรเนี่ย เอา โอเค ไอ้เหี้ยเพื่อนเหลี่ยม เบอร์หนึ่งเหลี่ยมชิบหายอะ มาร์กตรงนึงมาลงตรงนึงเฉยเลยอะไรครับเนี่ย ปืนอะไรทองทองวะ เราจะเล่นแต่ SMG นะไม่ใช่ MG เราไม่เล่นนะบอกไว้เลย นะ เนี่ย SMG นะผม ไปเลย ปืนกระปกแมว ใช่ไหม ก็เล่น SMG นะ บอกไว้แล้วว่าจะเล่น MG นะ MG ครับผม แล้วเอา P90 มาเลย แจ๋วแจ๋วแจ๋วครับผม อยากได้ UMP ว่ะเนาะ ปืนระเบิดเราไม่เล่นนะ นี่มันก็ <laughs> ใจนึงก็อยากเล่นแต่ไม่เล่นดีกว่านะ ว่าเราจะเล่นแต่ปืนที่ใช้กระสุน SMG ย้ำกี่รอบแล้ววะเนี่ย ก็ หา UMP ก่อนแล้วกัน อุ้ยตกกระใจเพื่อน น่าจะโผล่มาแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน หัวใจเกือบวายโอ้โห หัวใจเราล้มเหลวเนี่ยนายรับผิดชอบปะเนี่ย อยู่ดีๆโดดโผล่มาเฉยเลย แม่ โอ้ยก็มีเสียงอะไรก็ ขอโทษขออภัยมาอย่างนาทีนี้ด้วยนะครับผม เสียงเป็นอะไรวะเนี่ย แล้วไม่มียาฮะ MP5 ว่ะ อยากได้ UMP พี่ขอ UMP หน่อยเฮ้อ ตู้ตรงไหนวะ โอ้โหอย่างไกลเลยตู้อ่ะ ไอ้ตู้เนี่ยอย่างไกลเลย ทำไมไม่เก็บเหรียญให้วะโอเค โอเคครับ อุ้ยกว่าจะเจอยาไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อยากได้ UMP อ่ะอยู่ไหนวะ UMP อ่ะ ไม่ใช่ UMP ก็ VSS ก็ได้นะ โอ้โห จะบ้าตาย UMP ก็ไม่มี VSS ก็ไม่เจอไอเอสเคโคตรเท่เลยครับพี่ชาย อย่างดีเลยอย่างดีอ่ะ <laughs> มีให้แลกปะ แค่เนี้ยมีให้แลกปะ เดี๋ยวแลกเอาเลย ไม่มี UMP ครับผมซื้อบอลก่อน ไม่มี UMP นะ เสียดายจัด ต้องไปหาจากไหนเนี่ย UMP ผม พอจะเล่นไหมไม่เจอเลย เป็นไรกับผมหนาเนี่ยโอ้ ไม่ไหวเด้อ40 คนฮะเราเน้น แคมป์ดีกว่าไม่บวกละนะ เราพยายามจะต้องเซฟแต้มนะเพราะเราลงมาคนเดียว ถ้าเราตายคือ ไม่มีคนชุบก็คือไม่มีคนชุบอะแค่นั้นอะนะ ก็เลยต้อง save ตัวเองกันหน่อย ลูกซองอะ ไม่ได้เลย เราเล่น UMP แต่ UMP เราไปไหนไม่เจอเลย เราไม่เจอ UMP เลยครับพี่ชาย ไปไปไปมีคนหรือเปล่าแค่นั้นเอง มีคนหรือเปล่า ปรับเสียงลงแป๊บนึง ไม่ได้ยินเสียงตีนเลย โอ้ย UMP มันหายากแท้นอ สองควงว่ะ เอ้ยอยากเล่นนะแต่มันไอ้นั่นว่ะมันเล่นไม่ได้นะ <laughs> เราทำ challenge ไง มันเล่นไม่ได้ก็คือเล่นไม่ได้ไงนะ UMP ทั้งเกมอะน้อง ถ้าเป็นลูกซองนี่ยิ่งปวดหัวเลย เล่นระยะไกลไม่ได้เลย <laughs> ชิบหายเลยนั่นน่ะ โอ้เพื่อนไม่มีใครตามมาเลยวะ
ตามมา
ตามมามาแล้วเพื่อน UMP อยู่ไหน UMP จ๋าอยู่ที่ไหนเอ่ย ไม่มี ไม่มีเลยไม่มี UMP เลย กับระเบิดด้วย เกือบโดนแต่ก็ไม่โดนอะครับน้อง ตึงไปหรือเปล่า <laughs> เสียงมันไม่ปกติหรือเปล่าวะเสียงผมเนี่ย <laughs> พอช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยสบายหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน เราควรไปเปิดตู้ปะ พาเบอร์4ไปเปิดตู้ดีกว่าไป เบอร์4มาเร็ว
ตามมา
เบอร์4มากับเราเบอร์4เบอร์4มาแล้วเบอร์4ไปไหนเบอร์4โอเคครับเขาไม่มาเนาะ เขาไม่มาไปเราไปกันเถอะ เราไปกันเถอะเขาไม่มา เชื่อ เชื่อเขาไม่เชื่อแล้วเนี่ย หวังว่ายังไม่มีใครเปิดนะ โอเค เปิดหมดละ <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย เหมือนเขาเลยมา เจอคนก็เอาคนนี่แหละว่ามาเถอะ อุ้ย ถอยเร็ว เร็ว ไอ้เหี้ย เป็นอะไรกับผมนักหนาเนี่ยโอ้ เพื่อนจะตายกันหมดแล้วน่ะ ชิบหายเอ้ย กำลังคุยเพื่อนเย็น
ตื่นตัวเข้าไว้
ตื่นตัวเข้าไว้ มันอยู่ไหนเอ่ย อยู่บนเหรอเพื่อน มันอยู่ตรงไหนเพื่อนอุ้ยสวย ตายหนึ่งครับผม แล้วด้านหน้าอีกตัวหนึ่งฮะจังหวะนี้เอาด้านบนนี้ อุ้ยชิบหาย ตรงไหนอะ ตรงไหนอะ เอ้า ชิบหายละ เน็ตปิงเหรอ ของไม่ได้ เนี่ย ของไม่ได้เนี่ย จะบ้าตาย เอ้า ตายแล้วปะเนี่ยไอ้เหี้ย เอ้า เป็นหาอะไรเนี่ยเกมดีไอ้ เว้ยเหอะ ดูดิเก็บเหี้ยอะไรไม่ได้เลย แป๊บนึงไอ้เหี้ย ขอเปลี่ยนเป็นเน็ตแป๊บได้ป่าวะ โอเคใช้ได้ กูจะตายแล้ว โอ้โหโอเคเลยไอ้เหี้ย ลงรถไม่ได้โอเค สวยเกินโอเค ไอ้เชี่ย สภาพเกม โอ้ โอ้ โหโคตรท้อเลยเฮ็ดเค ไอ้เหี้ย ได้หรือเปล่า โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย ดูดิ มึงดูดิ เกมดีคุณภาพดี เฮ้ย ท้อว่ะ เย็ดเค อย่างชอบเลย สัตว์ เกม เป็น อะไรวะเนี่ย เยี่ยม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  เน็ตปิงเชยไอ้ กูเล่นทีนี้เน็ตปิงเชยสัตว์ โอ้เชิด เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดจริงๆฮะโอ้โห very good กดไลค์ให้เลย ไอ้เหี้ย โอ้ เน็ตเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอเค ไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง ไอ้เหี้ย เน็ตยังปิงเลย อยู่ดีๆก็ปิงซะงั้นโอ้โห ยังไม่ได้ยิงใครเลย ห่วย เกมดีคุณภาพดีต้อง Free Fire ครับผม ปิงอีกแล้วดู ไอ้ อะไรอ่ะมาตั้งนานไม่ปิงไอ้เหี้ยมาปิงตอนนี้ทำไมวะ สัตว์ ห่วยเหอะ โอ้ยอยู่ดีๆก็ปิงไฟแม่งเหี้ยจริงๆเลย สัตว์ โอ้เพื่อนตายครับสวยสวยสวย ส่วนเราเหรอ ไม่รู้ตอนนี้เป็นไร ตายแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เลยตอนเนี้ย อย่างดีเลย อย่างดีเลยชอบชอบชอบกดไลค์ให้เลย very good ครับน้อง very good ครับ คน31คนไม่ลงเลยเนาะ ยังเหี้ยเลยอ่ะโอ้โห เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด วงบีบหรือยังเนี่ย เจ๋งแจ๋วครับเพื่อนเพื่อน <sighs> วันนี้จะเล่นอะไรเนี่ย <laughs> เยี่ยม ตายแล้วมั้ง ถ้าตายแล้วแหละ ดูเน็ตเลยเน็ตปกติ แต่แม่งช้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ยิงผมที ยิงผมที เน็ตแม่งยังปิง สภาพ ดูสภาพเน็ตปิงฮะ ได้ครับดี โอเคสวยเปิดเน็ตปิงฮะ ว้าจะบ้าตายฮะ นะตายผมเถอะ ขอร้องละเกม ถ้าเราเปลี่ยนใช้ไฟฟ้านี่คือตายเลยนะใช่ปะ เราไปดูกันนะผมเปลี่ยนใช้ไฟฟ้านี่ตายเลยแหละ บอกไว้ก่อน นี่ไง นี่ไง ลบ ลบแน่ๆไม่ได้ยิงใครบวก3อีกโอ้ โห ขอบคุณครับ GM ใจดีมากๆเลย โอ้โห เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดมากครับผม ก็นั่นแหละครับนี่นะครับ มันไม่อยากให้เล่น UMP ทั้งเกมหรือเปล่า <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ คลิปโคตรปัญญาอ่อนอะคลิปเนี้ย ยิงใครไม่ได้ยิงเลย เน็ตปิงทั้งเกม โอ้โห เจริญนะ ไปละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ไว้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ไปเลยครับ